วันนี้มีสกินปืน UMP ใหม่เข้ามา กับความสามารถที่ค่อนข้างน่าสนใจ แต่จะสามารถสู้กับปืนชาร์จอื่นๆได้ไหมนั้น คลิปนี้มีคำตอบไปดูกันเลย สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ วันนี้มีกิจกรรมอัปเดตใหม่เข้ามาเป็นวงล้อสุ่มนะคะลดสูงสุดเหลือแค่1เพชรเท่านั้นค่ะ ครั้งนี้พี่ได้ถึง 80% นะ ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่ โอ้โห แต่เสียงเพลงมันค่อนข้างฮึกเหิมเลยเนาะ เพราะฉะนั้นมาปิดเสียงก่อนละกัน ซึ่งหลังจากที่เราซื้อของรางวัลขวามือเสร็จแล้วเนี่ย ฝั่งซ้ายก็จะ reset ใหม่นะ เราต้องมาสุ่มเปอร์เซ็นต์ใหม่นั่นเองค่ะ ครั้งนี้พี่ได้ 50% ค่ะ เริ่มจะเกลือขึ้นมาเบาๆแล้วนะเนี่ย ซึ่งของรางวัลขวามือเนี่ยสามารถเปลี่ยนล็อตได้นะคะ โดยการมากด refresh ค่ะ ซึ่งเราสามารถ refresh ได้ทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะคะ เนี่ยแต่ละครั้งก็จะมีของรางวัลแตกต่างกันออกไป อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดของพี่แอดคาราบาว ชุดนี้ก็เป็นชุดผู้หญิงแล้วก็ของบูบีดนะคะ ครั้งต่อๆไปเนี่ยจะ refresh ครั้งละ 9 เพชรด้วยกันนะคะ
Okay.
มาถึงสกินปืน UMP ที่เข้ามานะคะ คือ Tiger King กับความสามารถอัตราเจาะเกราะเพิ่มถึง 2 เพิ่มอัตรายิงอีก 1 สามารถมาสุ่มได้ถึงวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นค่ะ ซึ่งสกินปืน UMP ที่พี่มีเนี่ย มันไม่ค่อยจะดุเดือดเท่าไหร่นะคะ ก็เลยจะมาสุ่มเพิ่มวันนี้นี่เอง แต่ถ้าหากใครมีสกินปืนเกอิชาซากุระอันนี้นะคะ ก็ไม่ต้องมาสุ่มนะ เพราะมันเพิ่ม damage 1แล้วก็อัตรายิงถึง 2 น่าใช้กว่าตั้งเยอะค่ะ เลข lucky พี่อยู่ที่
Okay.
110 คือมันตันมาจากครั้งก่อนๆนะคะ ไม่ได้สุ่มสักทีเนาะ ของรางวัลก็มันเหมือนเดิม ดูซิว่าจะต้องเสียไปทั้งหมดกี่ใบเนาะ มา อย่างแรกก็เกลือ ครั้งต่อไป 10 เลยค่ะ อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวเพื่อนจะชวนมาทำไมเนี่ย ความขลังหายไป 80% เลยนะคะ มาแล้วกับสกินปืน
Wilderness Hunter
เป็นสกินปืนนักล่าแบบดิบเถื่อนนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ได้สกินปืน SKS มาด้วยนะ ไหนๆก็ไหนๆเนี่ยมาพูดถึงสกินปืน XM8 หน่อยละกันเนาะ คือบทจะเข้ามาก็เข้ามาพร้อมกันเลยนะคะ สีแดงเนี่ยอัตรายิง 2 ความแม่นยำ 1 เนาะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไปคล้ายกับความสามารถอันนี้นะคะ แค่มันไม่มีแม่นยำมาเท่านั้นเอง ถ้าใครมีอันนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องสุ่มก็ได้ค่ะ
Okay.
ก่อนหน้านี้นะคะ มีการ nerf ให้ความแม่นยำของ XM8 น้อยลงไป 1 ระดับ สกินนี้จึงมาทดแทนให้เท่ากับความสามารถของครั้งก่อนนั่นเองค่ะ คือ nerf เพื่อมาขายสกินปืนอีกแล้วนะคะ และสีส้มเนี่ยเจาะเกราะถึง 2 ระยะ 1 เนาะ แต่เรามี UMP อยู่แล้วไม่สุ่มละกัน สีเขียวเนี่ยเพิ่มอัตรายิง 1 ระยะ 2 นะคะ ยิงไกลได้เจ็บขึ้นนิดหน่อย ส่วนสีม่วง damage 1 magazine 2 เนาะ กระสุนเยอะค่ะ เรามาทดสอบความสามารถของสกินปืน UMP กันดีกว่า ครั้งนี้พี่ใส่มาแล้วเนาะ ยิงตัวอยู่ที่ 24 นะ ยิงหัวอยู่ที่ 132 นั่นเอง เราลองมาจับเวลาหน่อยดีกว่า ว่ามันเพิ่มอัตรายิงเนี่ย จะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ 2 วิจุด63 นั่นเอง reload อยู่ที่ 4.41 วินาทีนะคะ อันนี้ UMP แบบไม่ใส่ skin ยิงตัวก็ 24 ยิงหัวก็ 132 คือต้องยิงสำหรับคนมีเกราะจริงๆหรอมั้งเนี่ย มันงั้นก็คือเท่ากันเลยนะคะ มาทดสอบอยู่ที่ 2.94 วินาทีค่ะ ชักแม็กเสร็จก็ 4.70 วินาทีนะ ก็ห่างกันแค่ 0.3 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ เรามาทดสอบกันในโหมดฟรีสไตล์กันบ้างดีกว่า โดยเราจะเริ่มจับเวลานะคะ กระสุนนัดแรกที่ออกไป จับให้ครบ 5 นาทีแล้วมาดูกันว่าที่จะ kill ไปทั้งหมดกี่ kill ด้วยกันนะคะ ซึ่ง damage ส่วนมากที่ยิงได้เนี่ย จะเริ่มต้นตั้งแต่ 17 ถึง 22 เลยนะ แต่เท่าที่พี่สังเกตเนี่ย มันจะอยู่ที่ 18 นะ โดยประมาณ ก็เป็นสกินปืนที่สามารถลากติดหัวได้อยู่ แต่พี่คิดว่ามันเกิดจากการที่กระสุนดีดเข้าไปมากกว่านะคะ แต่ความลั่นความรัวเนี่ยก็เห็นได้ชัดนะว่าเพิ่มขึ้นมาจริงๆค่ะ นั่นไงเห็นปะติดหัวอย่างเดียวเลยแต่ไม่ค่อยตายนะ แต่ก็ถือว่าคิวได้เยอะอยู่ ตอนนี้ 5 นาทีเป็นที่เรียบร้อยนะ ขอคิวคนนี้ก่อน ได้มาทั้งหมด 34 คิวนะคะ ครั้งนี้เราลองมาแบบไม่ใส่สกินปืนดูบ้าง damage จะเริ่มตั้งแต่ 15 ถึง 20 นะคะ damage 22 เนี่ยสำหรับคนที่เขาไม่มีเกราะนะคะ เห็นความแตกต่างขึ้นมาได้นิดนึงค่ะ ว่ามันลากขึ้นมายากนะ ความลั่นเนี้ยมันไม่ตายทีเดียวค่ะ ตอนนี้กำลังจะถึง 5 นาทีแล้วนะ โอเคค่ะ 5 นาที ขอตัวนี้เถอะ พี่เจ็บใจ โอเคค่ะ 27 คิว ก็ต่างกันประมาณ 7 คิวป่ะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็เริ่มมีความภูมิใจขึ้นมานิดหน่อยแล้วว่าสกินปืนนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถรอดชีวิตได้นะคะ มา โอเค มี XM8 พอดีเลยค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ข้างบน ยิงลงมาแล้ว อย่านะ โอ้โห หลบก่อนค่ะ ระหว่างนี้ใช้ XM8 มายิงให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ อีกนิดนึง อีกนิดนึงตาย คือการที่มันเพิ่มสกินปืนแม่นยำขึ้นมา1อ่ะ พี่ว่ามันก็จะทำให้เราลูดหัวง่ายเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ สำหรับ XM8 นะ อย่าเพิ่งสับสน และไอตัวนั้นก็ตอดพี่จังเลย เฮ้ย โห ข้างล่างยังมีคนอีกค่ะ ใช้สกายิงแล้วกัน ผัดกันใช้กระสุนนะ ตอนนี้พี่ยังหาปืนชาร์จไม่เจอเลย มา เจ้าตอหม้อคนนั้นน่ะ อยู่ไหน นั่นไงโผล่หัวออกมาแล้วสินะ มาเราจะส่งเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอวอล มาแตกอะไรตอนนี้อุ้ยโดนหัวแล้วค่ะแบบนี้ต้องตามไป นายจงลงนรกไปเถิดทีรักด้วย XM8 นะคะ ฮะโอเคมาฟาร์มของ ได้ MP5 มาค่ะแต่เราต้องหา UMP นะ เฮ้ยนี่ไงเจอพอดีเลยค่ะเฮ้ยอัดตั้งหลายตากว่าจะเจอนะเนี่ย มาแล้วเรามาดู skin ปืนกันดีกว่า คือพอมาดู skin ดีๆแล้วอะมันเป็นลายเสือนะคะแล้วก็มีรอยแบบรอยข่วนด้วยอะแหมรู้อย่างนี้พี่น่าจะใส่ชุดของมายาลาบมาเนาะมันเป็นลายเสือเหมือนกันแล้วนั่นใครกระโดดตัดกล้องมาเนี่ย โอเคนอนไปก่อนนะน้อง ครั้งนี้พี่ก็เลยใส่ชุดสูทสีดำของกิจกรรม The Beginning มานะคะเราจะได้ใช้คุ้มๆหน่อยแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอระยะประชิด ตั้งไอวอลก่อนค่ะไม่ทัน เดี๋ยวนะเพื่อนเอาปืนอาร์คชาร์จพี่เหรอเอ้ยลากขึ้นหัวดิ ไม่ติดหัวค่ะ เดี๋ยวสู้ปืนอาร์คไม่ได้เหรอเนี่ยโอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะโอ้ยสรุป skin ปืนนี้มันดีไม่ดีอะเนี่ย เดี๋ยวนะเพื่อนก็มีปืนชาร์จนี่นะแล้วทำไมใช้ปืนอาร์คยิงพี่เนี่ยจิตใจทำด้วยอะไรสงสัยน่าจะแบบเปลี่ยนปืนไม่ทันนะคะมีปืนอะไรก็คงยิงไว้ก่อนแหละ แล้วตอนนี้เราก็หาคนมาถึงพีคแล้วค่ะเฮ้ยขวามือ แวบๆเหมือนจะเห็นคนจริงๆด้วยค่ะ มีคนเข้าโรงเรียนค่ะแหมทำไมมาโรงเรียนสายเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนะระหว่างนี้ขอย่องไปก่อนแล้วกัน เย็นป่านนี้แล้วเธอเพิ่งเข้าเรียนเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเสียงมาใกล้มากค่ะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว ระเบิดด้วยโอ้หนีก่อนแล้วหนีก่อน อ้าวว่าวค่ะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจุกก่อนเขาวิ่งอยู่ในโรงเรียนค่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ พี่ว่าในโรงเรียนเนี่ยมีประมาณสัก 3-4 คนได้มั้งเนี่ยจะมาฮิตฮอตอะไรกันฉันไม่ใช่เป็นอาจารย์สอนนะถึงแม้ชุดจะเหมือนก็ตาม เดี๋ยวนะเอ้ยนั่นไงมีเด็กนักเรียนโดดเรียนมา1อัตรา ขอฟาร์มก่อนเอ้ยเดี๋ยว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 มีคน ใช้ปืนลูกซอง อย่านะนี่ อย่าลืมส่งการบ้านนะคะทุกคน ขอฟาร์มหน่อยโอเคมีไอวอลเฮ้ยเดี๋ยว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 เคลียร์ของก่อนแล้วประเด็นคือเหมือนจะได้ยินเสียงเท้าอยู่ค่ะ โอ้โห ทำไมรักเรียนกันขนาดนี้เอามาจับตีหน่อยดิ นั่นไงกระโดดมาแล้ว เรียบร้อยโอเค ในที่สุดก็หมดแล้วนะคะสำหรับในโรงเรียนก็สามารถใช้ UMP Q ไปได้หลายตัวอยู่นะก็ถือว่าคุ้มแล้วค่ะสำหรับการรีวิวครั้งนี้ แล้วในพีคก็ยังมีคนอยู่อีกนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าเก็บไปหมดแล้วซะอีก นั่นค่ะขวามือขวามือขวามือ นั่นไงเขาใช้ปืนเหมือน sniper ด้วยมั้ง นี่แน่ ลอยหรือเปล่าลอยหรือเปล่า เราไปลาดคิวใครครับปะเนี่ย แล้วตอนนี้วงบีบมาที่โพชีนกแล้วนะคะ เฮ้ย มีคนวิ่งเข้าวงมาค่ะ เฮ้ย บังเอิญว่าเราตาไวนะ นายไม่รอดแน่นอน อยู่นู่น อยู่นู่น โอ้โห เจ็บ เจ็บ โห เลือดลดไปแบบเกินครึ่งหลอดอีกค่ะทุกคน โห ไม่มั่นใจว่าเขาใช้ปืนอะไรยิงพี่อะเนี่ย ค่อนข้างเจ็บ พอตัวเลยแหละ ขอหาที่หลบก่อนดีกว่า เฮ้ย เอากระทับปิดตูด อย่ามานะ เดี๋ยวเจอครูตีนะ พี่ว่าเขาน่าจะยังอยู่ตรงก้อนหินนั่นแน่เลย เดี๋ยวเราเอา ระเบิดจับเวลาไป ไปอ่ะไม่ถึงค่ะ เอ้า ไม่โดนด้วยนะ อ้าว เดี๋ยว เขาอ้อมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ โห เลือดลดไปขนาดนี้ พี่ว่าเขาต้องใช้แบบ ไม่ M14 ก็ต้องเป็น SKS อะ damage แรงมาก นั่นไง ไปไหนละตัวเธอ อีกนิดนึงเอง เขาวิ่งเข้าบ้านไปได้ค่ะ ตาม เหลือ5คนสุดท้าย ตั้ง ice wall สีเขียวซะด้วย โอ้โห คนเดือดมากค่ะ ตอนท้ายๆแล้วเนี่ย เอ้า ยิงไปเหลือ3คนแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เอาระเบิดเฟี้ยงเข้าหน้าต่างไปก่อน อุ้ย เป็นไง เอ้า ไม่โดน อีกลูก ไร้เสียงสัญญาณตอบรับค่ะทุกคน เดี๋ยวรอให้วงบีบก่อนแล้วกัน พี่ว่าเขายังอยู่ในบ้านนะ นั่นไงจริงๆด้วยได้ยินเสียง กระโดดลงมาสิ เตรียม UMP มายิงแล้วเนี่ย เฮ้ย นั่นไง มาแล้ว โอเค เหลือคนสุดท้ายแล้วค่ะ แต่พี่คิดว่าเขาน่าจะอยู่ในบ้านฟาร์มนะ ระหว่างนี้ขอฟาร์มของก่อนละกันนะ โอเค ระเบิดลูกสุดท้าย ยัดเข้าไป ได้ไหม โอ้โห อย่าไปบอกใครนะ เสียชื่อพี่หมด แล้วยังไงเนี่ย เพื่อน จะขึ้นไปชาร์จก็ไม่ได้วงกินมาแล้วนะ นายไม่ลงมาจริงๆเหรอ เฮ้ย เพื่อน โอ้โห สุกได้ที่กำลังกินเลยเนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวสกินปืนในครั้งนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็มาบอกกันได้นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่